สวัสดีครับผมน้องนาวินพาเพลินครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตกชิงหลิวนะครับ วันนี้ผม จะมาตกปลานิลนะครับผมได้ที่จริงผมได้แล้วแหละปลาตะเพียนผมจะเอาไปทำเป็นปลาส้มแล้วก็ปลานิลอีก2ตัวตัวใหญ่ นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาปลาส้มนะก็คือปลาตะเพียน
เหยื่อที่ใช้ใช้เหยื่ออะไรครับ
อาหารเม็ดครับ
อาหารเม็ดนะครับ
ผมกลัวปลาสวายมันกินนะครับนี่ทุกคนนี่ นี่แหละทุกคน ได้แล้ว
อันนี้ชิงหลิวยาวกี่เมตรครับ
6 เมตรครับแต่มันหักไปท่อนหนึ่ง
ยาว6 เมตรหักไปท่อนหนึ่งใช่ไหมครับ น่าจะเหลือประมาณสัก3-4 เมตรเนาะ
5 เมตรครับ5 เมตร
5 เมตรใช่ไหมครับ
หักไปเมตรหนึ่ง อ้าวทุกคนปลากินแต่ผมไม่รู้ตัวก็ว่าอยู่ทำไมเป็น <laughs> โอ้ ทุกคน อ้าว
เหยื่อหายใช่ไหมครับ
ปลากินนะครับเมื่อกี้ แต่ผมไม่รู้ นี่ ตกกันใหม่มันเริ่มกันใหม่ อันนี้ผมจะไม่แช่น้ำนะครับอาหารเม็ด เพราะมันจะได้อยู่เหนียว มันจะได้เหนียว แต่เกี่ยวยากนะทุกคน ถ้าเกี่ยวใครเกี่ยวสุดได้อะ มันจะดีมาก นี่ทุกคน อาหารเม็ดแตกก็ เอาแล้วทุกคนไอ้วัด ว้า ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่ทุกคน ปลา ข้าวนะครับเพราะไม่เพียงบอกว่าบ่นว่าอยากกินปลานะครับ
ใช่ครับ อยากกินปลานิลใช่ไหมครับ
ได้
น้องนาวินก็เลย
ตก
มาตกปลาให้ วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ
สี่ตัวครับ
4 ตัวนะครับไซส์กำลังพอดีเลยนะลูกนะ
ได้ครับอุ้ย ดูปะ
ไม่อยู่ครับ
โอ้นี่ไงปะ
อาหารยังอยู่ไหมครับ
ดู
อาหารยังอยู่เนาะ
ใช่ผมไม่ได้ส่ง ต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวหลุด แล้วเห็นไหมเดี๋ยวเป็นไง
เหยื่อหลุดแล้ว
ต่อครับทุกคนไป ลองตกอยู่ ได้ ไปถอย มีคนเลยต้องถอยมาด้วย ทองเนี่ย มีจะตกใจ โอ้โห มาแล้วมาแล้วไปแล้วไป โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ โอ้ คุณใหญ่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 มาก อุ้ย ตัวนี้ปล่อยไปเลยครับทุกคนตัวนี้ตัวแรก
บ่อยใช่ไหมครับ
เอาไปเลย
อืม
มาแล้ว
ใช่มันตัวเล็กตัวนี้ใหญ่กว่าแล้วก็เราเลือกตัว้นี้เนาะ
โอ ใช่ใช่ใช่
ไป พอแล้วครับไปได้4ตัวแล้วเนาะ
ใช่ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยม เอาไปกินดีกว่า